ที่สองอยู่ที่ว่า โอ้ยแรงไปหรือเปล่า
โอ้เป็นแรงอย่างจะพอดีนะ
เอ้ยเอ้ย
ตอนนี้ครับเรามาดูกิจกรรมการ เล่นกีฬาสานสัมพันธ์คนสามวัยของปางปูเลาะกันต่อนะฮะ เนี่ย ตอนนี้เรามาดู ก้วน ใหญ่สำหรับฟุตบอล ปางปูเลาะนะ6-7 คนนะ เกม G4 ฟุตบอล7 คน
สุดยอด
ก้วนนี่ครับมาประลองฝีมือสมาชิกทุกคนนะที่มาซ้อมด้วยกันที่ปางปูเลาะหลายคนได้มาวันนี้นะแต่เอาเฉพาะคนที่มาตอนนี้ก็7แล้วฮะ มากวนใหญ่เลยวันนี้เขาขออนุญาต บันทึก กิจกรรมวันนี้คือสมาชิกวูดบอล ชมรมต่างๆได้ หันฝีไม้ลายมือของสมาชิกเขาตัวครับ เอ้ย เอ้ยออกไป2ตอนนี้มาดูครับสนามที่2ครับ
ไล่ตาม
หมดนอนเนี่ยเปียดเนี่ย
2 แต้มเป็น4
เจียวพอตุ้มตุ๊ไม่ได้ข้อออกนะ
ผมเป็นข้อออก
แต้มเป็นด่าก้าวติก้า
ได้2 แต้มเป็น5
ตั้งกติกาเนาะ
นุ่นจะเป็นรายการวิ่งถึงกระสอบ มาผู้หญิงเตรียมมา
เที่ยวอ่ะ
ผู้หญิงเตรียมมา
1 แต้มเป็นเท่าไหร่
3 4ครับ
เป็น4
เขาซ้ายเขาแตกได้ไหนอยู่ไหนดิ
หลุดไปสอง
เดี๋ยวสนาม ลูก
ได้อีก1 แต้มเป็นเท่าไหร่ครับ4
ใครจะลงกันเลยไม่ต้องแบ่ง
เที่ยว5
เอาละ
คนเดียวใช่ไหม
สนามเอาอยู่ที่โกนะ อยู่ที่โกมัน
ไปก่อนเลยไปก่อนเลย
มาดูครับ
เดี๋ยวเรา
นำไปก่อน
ตอนนี้ผู้นำมี5 แต้มครับอันนี้คือสนามที่2แสดงว่า แต้มแรกสนามแรกนี่เกตอินวันนะฮะระยะ ประมาณ6 เมตรครับ สนามแรกเขาสั้นครับ6 เมตรนี่เก็บ3 แต้มได้เลยครับ
4 คน 4 คน ทีมละ4 คน
มาแล้ว
ต้องมัน
อ๋อครับ
3 ทีมนี่มันมีคนก่อน รอนตัวก็ได้ รอนตัวก็ได้ผสมเนาะ
สนาม3ออกไป2 ลูกแล้วครับอยู่ในสนาม5โอ้ได้อีก
5เฮ้ย6
ได้อีก2เป็น6เอาละครับ ได้อีก2 เป็น6ครับ
ที่ไหนนี่
สนามลุดหมดเลย
เฮ้ย
ดูมันเข้ามาแล้วเดี๋ยวเบาๆได้นะมันไปแต่นะ
2
ทีมละ4 คน
ไปแต่นะ
ทีมละ4 คน
ได้ยิงครับได้ยิง
สีแดงสี เหลืองมา
เฮ้ย เบาฮะ
เรียกอะไร
เฮ้ย ได้อีก1 แต้ม
คนใหญ่ไม่ได้แบ่งเตี้ย
ใส่
ใส่
โ
ใครได้5บ้าง คนเดียวเนาะที่เหลือ4กี่คน
แล้วมีคนได้6ได้ไหมเหรอ6ลุงสารได้6นะฮะ
บัววัยรุ่นหน่อยเนี่ยคนใหญ่วัยรุ่นหน่อยมาเดี๋ยวแบ่งสีไม่งั้นเดี๋ยวไปจะมาค้อนทีมเดียวกัน แบ่งแล้วเหรอ แอนมา เจะเวียงมา เจะเวียงมาแบ่งสีกัน
อาจารย์นักสลายอย่าบอก
มาแบ่งกัน
จอดจอดจอด
คนใหญ่อย่ามาลึกเหรอ กำลังไงกันเยอะ คนใหญ่ลึกเหรอ
อันนี้ก็นี่ถ้าแห้งนี่ออกเลยนะ
พี่เวียงมาเดี๋ยว
7 คนนะฮะอันนี้ถือว่าแต้มสูสีกันอยู่แล้วมี5 แต้ม6 แต้มมีนะฮะ
มาอย่าม้วนละอย่าม้วนแบบสีอ่ะ
ทั้งเพิกปุ่นก็มีกิจกรรม ถ้าจะมีวิ่งกระสอบกันละเตรียมแบ่งทีมกันละฮะเดี๋ยวเขาอาจจะไปเก็บภาพการวิ่งกีฬาอย่างอื่นพ้องนะ สำหรับฟุตบอลเขานี่คงจะได้หันกันมันอยู่นะฮะมันต้องห่วงนะ G-Folk Sport เนี่ย
เตรียมเขาแข่งกระสอบ
เดี๋ยวไปดูวิ่งแข่งกระสอบบ้างนะ
วิ่งกระสอบแม่บ้าน
กระสอบแม่บ้าน
แบ่งไปแล้ว
เดี๋ยวเราจะดูวูดวันแหมสักหนึ่งสนามนะ
เฮ้ยแรง
สีได้2 คนวันนี้เล่าเหมือนเองเล่า
นั่น
ไม่ได้หนูว่าวิ่งกระสอบให้หนูวิ่งสนามยาวสิ สนามสั้นนี่วิ่ง
ต้องซ้ำต้องซ้ำ เยี่ยม
วิ่งผัดวิ่งผัด
ผัดผู้เลยเยี่ยมได้สนามยาวเนี่ย
1 2 3 4 4นี่ยังไม่แบ่งเนาะ4
ไปเดี๋ยวคนรอสนาม
โอเคอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูครับ วิ่งกระสอบคลิปหน้าครับสวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า
3 6